สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับ Everest Titanium สี่คูณสองนะคะ เราอยู่กับชุดแต่งตัว Strever ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าคันนี้แต่งสวยขนาดไหนไปดูกันเลย มาเริ่มที่กระจังหน้ากันเลยนะคะ กระจังหน้านะคะ ตัวอักษร Strever นะคะ ด้านด้านบนนะคะ เราสามารถเลือกทั้งหมดได้ สาม สีนะคะ จะมีตัวสีไทเทเนียมค่ะ สีแดงแล้วก็สีดำนะคะ และส่วนตัวกิมมิกด้านหน้านะคะ เขาจะตกแต่งในส่วนของสีสแตนเลสนะคะ ตัดกับสีดำเงาพร้อมกับตัวตะแกรงนะคะ เป็นตะแกรงเหล็กค่ะ และทำให้ดูมีมิติมากขึ้นนะคะ มาพร้อมกับตัวชุดสเกิร์ตหน้านะคะ ในส่วนของไฟนะคะ เป็นไฟหรี่สีขาวนะคะ แล้วก็เพิ่มกิมมิคสีฟ้าตรงนี้นะคะ แต่ว่าไม่มีไฟนะคะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ ก็เป็นไฟทรง C-clamp เป็นเอกลักษณ์ของ ฟอร์ดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวมากันที่ด้านข้างตัวรถนะคะ ด้านข้างตัวรถนะคะ ติดในส่วนของตัวซุ้มล้อเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยค่ะ พร้อมกับแม็กขอบ ยี่สิบ นิ้ว สามารถเลือกลายได้นะคะ จากมีลายให้เลือกค่ะ ในส่วนของกันรอยนะคะ ติดตั้งเป็นสีดำเงานะคะ กับครอบมือจับเป็นสีดำเงาค่ะ แล้วมากันที่ด้านท้ายตัวรถนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นไฟคาดเอวนะคะ เป็นแบบมีไฟนะคะ เป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครค่ะ แล้วเรามองจากด้านบนนะคะ จะเป็นไฟเส้นขีดๆให้แนวสปอร์ตแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของการตกแต่งเพิ่มด้านนี้นะคะ จะเป็นสีแดงทับทิมนะคะ ไม่มีไฟนะคะ ก็คือสะท้อนแสงให้ความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ มาส่วนที่ด้านล่างนะคะ สเกิร์ตชิ้นหลังนะคะ เป็นสี two-tone นะคะ เป็นสีดำเงาตัดสีกาไฟค่ะ สวยๆ เท่ๆ แบบนี้เลยค่ะ และเราก็ wrap สีครึ่งคันนะคะ เพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นให้กับตัวรถเลยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะกับชุดแต่ง Everest Titanium นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจชุดแต่ง Strever นะคะ สามารถติดต่อหาแจ็คได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด เจ็ด หก นะคะ เบอร์นี้ลูกค้าสามารถ add ไลน์นะคะ วันนี้จะขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย